แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันแต่ละแปลงนะครับ ก็ขอฝากแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับ แปลงนี้ผมเข้ามาตั้งแต่ เพิ่งตัดยูคาลิปเป็นตออยู่เลยมั้งตอนนั้นที่มา ยังไม่ได้ขุดไม่ได้อะไรเลยมาสำรวจตั้งแต่แรกนะครับ ดูสภาพแล้วไม่น่าจะเป็นแบบนี้นะครับ มาถึงวันนี้ถือว่าแค่หกเดือนเองใช่ไหมฮะ ตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็นปีสองปีแล้วนะ เนี่ยหกเดือนนะฮะได้ขนาดนี้นะครับ เชื่อว่าแปลงนี้จะเป็นแปลงที่เป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับอำเภอสนามชัยต่อไปในอนาคตครับ ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ครับ ขอบคุณครับ
อ่าขอเสียงตบมือหน่อยครับ โอเคนะครับสำหรับตรงนี้นะครับก็ทั้งหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็ท่านพระอาจารย์นะครับ รวมถึงผู้นำท้องถิ่นท้องที่ทุกท่านนะครับสำหรับตรงนี้เรายังมีนะครับอีก อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าเป็นเครือข่ายของโคกนะครับซึ่งมาจากพื้นที่อื่นนะครับรบกวนนิดนึงนะครับเดี๋ยวขอให้ ทีมเครือข่ายโคกหนองนานะครับที่มาจากอำเภออื่นนะครับเดี๋ยวให้แนะนำตัวนิดนึงว่ามาจากโคกหนองนาไหนมาจากอำเภออะไรนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญพี่ไหมก่อนเลย แนะนำตัวนิดนึงเดี๋ยวสมาชิกเขาจะงงว่าใครมาเดินอยู่แถวนี้อ่ะแนะนำตัวนิดนึงว่ามาจากโคกไหนแล้วก็ ตอนนี้ทำโคกมายังไงบ้างครับอ่ะแนะนำนิดนึง
นมัสการค่ะพระอาจารย์ไก่ วัดวังเย็น แปลงยาวค่ะแล้วก็ ท่าน กำนัน ท่านพัฒนาการอำเภอสนามชัยเขต แล้วก็ปอ ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะแล้วก็ดีใจมากที่ได้มาในวันนี้ค่ะคือ เพิ่งเริ่มทำกิจกรรมโคกหนองนาวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมปีหกสิบหก ก็คือเพิ่งเริ่มทำใกล้ๆกับน้องที่ทำอยู่แปลงเนี้ยค่ะ ทีนี้จิตตรงกัน คือนิสัยก็จะคล้ายๆกันคือชอบการเกษตร รักแล้วก็ชอบออกกิจกรรมในที่ต่างๆเพื่อ support ตัวเองแล้วก็เพื่อนในกลุ่มโคกหนองนากิจกรรมตรงเนี้ยมันหายากค่ะ ก็คือมันเป็นบททดสอบ ที่มีค่า มันอยู่ที่เราค่ะว่าจะปฏิบัติแบบไหนทำตนแบบไหน แล้วก็พัฒนาการ ทุกๆพื้นที่น่ารักมากค่ะ คือให้ความรู้เปิดโอกาส ในสิ่งเนี้ยถ้าเรารับแล้วเปิดรับ มีบางครั้งที่ว่าร้องไห้ แต่ก็ลึกๆแล้วคือ พัฒนาการแต่ละพื้นที่คือเขา บ่งบอกถึงว่าเขาอยากให้เรามีอาชีพ มีหน้าที่การงานประกอบอาชีพสุจริต คือสิ่งเนี้ย มันหายาก แต่ถ้าเราเปิดรับชาวบ้านที่เราเปิดรับทุกๆท่านอ่ะก็จะได้ ในสิ่งที่ว่า ทุกท่านให้โดยเฉพาะหน่วยพช คือใกล้ชิดประชาชนมากที่สุดค่ะ คือสิ่งเนี้ย บอกได้เลยว่า มันเป็นอาชีพของเราล้วนๆไม่ว่าอย่างไรก็ช่าง แล้วก็กลุ่มเพื่อนโคกหนองนาทุกท่าน ที่ว่าที่เคยออกมาเนี่ยทุกคนก็น่ารักกันหมดยิ้มแย้มแจ่มใสให้กันคือมันเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วก็น้องที่อยู่แปลงเนี้ยสองคนเลย ดีมากๆค่ะคือมีการแลกเปลี่ยนมีการให้ หนูมีความรู้สึกดีใจมากเลยค่ะที่ว่าให้เป็ดให้ไก่ คืออันเนี้ยคือเราไม่เคยรู้จักกันเลย ไม่เคยใกล้ชิดกันเลย แต่เขาก็ให้เปิดโอกาสให้ ตอนเนี้ยไก่อ่ะที่ว่าน้องให้ไปอ่ะ มีอยู่สามสิบกว่าตัวแล้วค่ะเฉพาะของน้องที่ว่าให้ไปเนี่ยแล้วก็เป็ด เป็ดตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณของของน้องเนี่ยที่ว่าให้ไปเนี่ย แล้วก็ออกไข่คือขายได้ทั้งตัวไข่ขายได้ทั้งขี้ คือมันเราก็มาใส่ ตามพื้นที่ที่ว่าเราทำกิจกรรมตรงเนี้ยคือเราก็ไม่ต้องไปซื้อ แล้วก็สิ่งของที่ว่าที่ว่าที่ว่าเราไม่ใช้แล้วอ่ะเราก็เอามาใส่เอามาทำกิจกรรมเนี้ย แล้วก็ที่สำคัญคือพระอาจารย์ท่านอ่ะให้ข้อคิดที่ดี ท่านคอย คือมันเหมือนยังไงถ้าถ้าเป็นแบบชาวบ้านก็คือ support คือคอยช่วยเหลือ ในทุกๆด้านก็ ขอขอบคุณทุกท่านมากค่ะ
นะครับขอเสียงตบมือนิดนึงครับ
โทษเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามอยู่อยู่หมู่ไหนตำบลอะไรอำเภออะไรครับ
นะครับต่อไปนะครับก็ เรายังมี ถามถามถามเออลืมรายงานรายอำเภอ
ไม่บอก ขอโทษค่ะขอโทษ ก็
ชื่อด้วย
ชื่อพิสมัยวรพงศ์ค่ะมาจากแปลง ซี แอล เอ็ม ราชสารสิบห้าไร่
เออราชสาร
ทำโครงการตอนนี้คือทำเริ่มทำโครงการวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม
ซีแอลเอ็มเขาสิบห้าไร่
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ
เนี่ยแปลงเนี่ยเขาสิบห้าไร่
อ๋อ
ก็ไล่ๆกับแปลงเนี้ยค่ะ
ราชสาร
มีอะไรอีกไหมคะ
บ้านบ้านอะไรนะ
ราชสารค่ะตำบลบางคาอำเภอราชสาร
อ๋อ ราชสาร พนม อยู่แถวทางดงน้อยเนี่ยมั้ง
แยกจากพนมสารคามไปค่ะ
เออพนมสารคามไปทางนี้ราชสาร
ใช่ค่ะ เพราะว่าแยกไปแยกราชสารเนี่ยแยกจากอำเภอพนมไปค่ะ
ครับเนี่ยเลยดงน้อยไป
สมัยก่อนเมื่อก่อนเป็นกิ่ง
ครับ
ก็ดงน้อยค่ะ
เลยเลยวังน้อยไปหน่อยนึง
มีดงน้อยบางคาเมืองใหม่ค่ะ
เออ
อำเภอราชสารค่ะติดบ้านสร้างค่ะ ติดบ้านสร้างติดแปลงยาวติดบางคาแล้วก็ติดพนม
ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครั บ นะครับ แล้วเราก็ยังมีอีกหนึ่งแปลงจากอำเภออื่นนะครับ เดี๋ยวก็เอ่อขอให้ผู้ใหญ่เมานะครับ แนะนำนิดนึงของแปลงยาวนะครับ อันนี้จะเป็นของเครือข่ายจากแปลงยาวนะครับ
ครับกราบนมัสการท่านพระครูวีระปัญโญภาสนะครับ เจ้าอาวาสวัดวังเย็นเจ้าคณะตำบลวังเย็นนะครับ แล้วก็ ขอสวัสดีนะครับ ท่านกำนันและท่านผู้ใหญ่บ้าน ท่านพัฒนาชุมชนของ อำเภอสนามชัยนะครับ ผมนายเสน่ห์นินทศาสตร์นะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองตำบลวังเย็นนะครับอำเภอแปลงยาว ก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมโคกหนองนานะครับ
เอออยู่วังเย็น
ในส่วนของผมเนี่ยก็ได้คำแนะนำจากท่านพระครูนะครับว่า ให้ทำแบบไหนมีการขุดสระน้ำเพราะว่า ของพื้นที่ของผมเนี่ยมันไม่มีน้ำนะครับ พอแล้งจะจัดแล้วน้ำจะแห้งนะครับ ก็ต้องขุดสระเพื่อเอาน้ำไว้ใช้ในรดต้นไม้นะครับ ในส่วนของผมตอนนี้ก็มีไผ่นะครับ มีมะม่วงเบา มีเป็นป่าไม้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นท้องนานะครับ เมื่อ เดือนที่แล้วเดือนก่อนนู้นนะครับ ก็ได้ทำการลงแขกเกี่ยวข้าวกันไปนะครับ ก็เป็นการเอามือสามัคคีนะครับ ลงแขกเกี่ยวข้าว แล้วก็ตอนนี้ก็จะเริ่มทำพัฒนาเรื่องเรื่องทำนาปัง คือว่าเรื่องน้ำนี้เราเจาะบ่อบาดาลไป ก็จะลองดูว่ามันพอใช้ไหมนะครับ ก็ ก็ทำเรื่อยไปนะครับ ค่อยๆก้าวเหมือนพี่ก็ว่านะครับก้าวทีละก้าวกินข้าวทีละคำนะครับ อย่าอย่าอย่าทำแบบ ลงทุนไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะครับ ถ้าเราไม่ได้แล้วเนี่ย มันก็จะขาดทุนเราก็จะขาดทุน เหมือนว่าปลูกปลูกข้าวปุ๊บเนี่ยผมมีสิบไร่สมมติว่าผมมีสิบไร่ปลูกไปเลยสิบไร่ แต่เราไม่ได้ดูบริบทว่าน้ำเราพอไหม การดูแลเราปุ๋ยเป๋ยเราพอไหมเนี่ย แต่ว่าในส่วนของผมเนี่ยจะทำเป็นอินทรีย์หมดนะครับ คือว่าไม่ใช้สารเคมี แล้วก็ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ ผมจะใช้ปุ๋ยหมักเหมือนอย่างท่านพระอาจารย์ว่า จะมีการเก็บใบไม้มานะครับทำเป็นปุ๋ยหมัก มีการเก็บต้นข้าวโพดมาทำเป็นปุ๋ยหมักไว้นะครับ แล้วก็เอาไปใส่ในท้องนา และในเรื่องพวกสารเคมียาฆ่าแมลงก็ไม่ได้ใช้ ก็จะใช้เป็น สารส้มฟันไม้นะครับก็ฉีด นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากแล้วครับผมก็ประมาณนี้ แต่ว่าที่มาวันนี้ก็มาดูบริบทของแต่ละที่นะครับว่า พื้นที่ทางสนามชัย พื้นที่ทางราชสาร ก็ทำกันยังไง อย่างของผมเนี่ยเป็นพื้นที่ดินทรายดินร่วนบนทรายทำยังไงไม้อะไรถึงอยู่ได้ ปลูกยังไงพืชอะไรอยู่ได้ เราก็ต้องศึกษาแบบนี้ด้วยครับ ผมก็ยังศึกษาเรื่อยไปนะครับ แล้วก็มาดูแต่ละที่เนี่ยว่าพื้นที่ก็ทำกันยังไง ปลูกต้นไม้อะไรอยู่ได้นะครับ เราต้องค่อยๆทำนะครับ ก็ มีแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
อ่าขอเสียงตบมือหน่อยครับ อ่านะครับก็นะครับ